สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสา มีแล้วแบ่งปัน และพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เช้าวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกานายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสา มีแล้วแบ่งปัน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายสุเทพพิมพิรัตน์ นายอำเภอพนมไพร นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วม ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลา ชั้น สี่ โรงพยาบาลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ในพิธีประกอบด้วย พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ถวายความเคารพ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ ถวายความเคารพ กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เปิดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปัน พร้อมมอบถุงปันสุขให้กับจิตอาสา และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณรอบโรงพยาบาลพนมไพร นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า เนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ถือเป็นวันมหิดล เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทั้งปวง ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติ ในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พระองค์ทรงเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ อีกทั้งได้ทรงพัฒนาการเรียนการสอน ตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นการวางรากฐานแก่การแพทย์และการสาธารณสุขของไทย ให้เจริญพัฒนาก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศในกาลต่อมา นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆอาทิ การศึกษาการต่างประเทศ การทหารเรือและศิลปะ อันเป็นรากฐานและมรดกอันล้ำค่าที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้แก่ชาวไทยจวบจนปัจจุบัน
ตรงหน้า วันนี้ มือลง
เรียนแพทย์ อีกทั้งได้ทรงพัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้นก ที่ไม่ทรงยินยอมให้พระอิสริยยศ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของสมร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่าน และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ฐานะที่เป็นมนุษย์ และ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
จิตอาสาพระราชทาน ถวายความ ตรงหน้า วันนี้
ยังชีพแปลว่าพออยู่ได้นะ ไม่ได้แปลว่า ไม่มีปัญหาเวลา
ครับตอนตอนที่จะสร้างตึกเนี่ยก็
ไม่มีบอกว่าอะไรนิ้วอะไรอะไรใส่สี่นิ้วใส่อยู่ได้เลยมันไม่
เอาไอ้
แบบเฟอร์นิเจอร์นะต่อตั้มยาว ต่อแบบตั้มยาวมันเป็นที่ปลานี่มันมัน หลอกล่อปลาสาร สารเคมี
ยกออกที่นี่ครับ ยกออก ยกออก
ยกแม่งไม่ง่ายหน่อย แล้วถ่ายรูปไปลงจิตอาสา รายงานภาพ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดพิธีทำบันทึกข้อตกลงซื้อขายข้าวระหว่างผู้ประกอบการค้าข้าวกับกลุ่มเกษตรกรโครงการเชื่อมโยงการตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี ครบวงจร เช้าวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีทำบันทึกข้อตกลงซื้อขายข้าว เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้ประกอบการค้าข้าวกับกลุ่มเกษตรกรโครงการเชื่อมโยงการตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี ครบวงจรภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางพัชราพรชัยโยราชผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดร้อยเอ็ดพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและผู้ประกอบการค้าข้าวเข้าร่วมพิธี นายทองพูนภูกกนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษกล่าวว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการเชื่อมโยงการตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี ครบวงจรภายใต้แผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างตลาดข้าวอินทรีย์ข้าว จี เอ พี ทั้งภายในและต่างประเทศให้เติบโตยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้ชาวนาสามารถขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นมีแรงจูงใจที่จะผลิตข้าวให้มีคุณภาพได้มาตรฐานปลอดภัยส่งผลให้ชาวนาและผู้บริโภคสุขภาพดีขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งภาคเอกชนที่สนับสนุนการผลิตข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี จะเตรียมแผนการตลาดให้เชื่อมโยงรองรับผลผลิตของโครงการโดยการจับคู่กับผู้ประกอบการที่ใช้ผลผลิตข้าวเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวต่างๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงขึ้นรวมถึงการจัดหาตลาดส่งออกเพิ่มขึ้นทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการรับสมัครผู้ประกอบการและตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประกอบการเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งได้ผู้ประกอบการจำนวนหกรายที่ผ่านคุณสมบัติโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดได้มีการส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตข้าวตามมาตรฐานอินทรีย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานข้าวอินทรีย์จำนวน สี่สิบสอง กลุ่มและกลุ่มเกษตรกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานข้าว จี เอ พี จำนวน ยี่สิบเจ็ด กลุ่มรวม หกสิบเก้า กลุ่ม เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการและเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมจึงได้มีการเชิญผู้ประกอบการค้าข้าวและกลุ่มเกษตรกรร่วมจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อเชื่อมโยงผลผลิตข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี ในครั้งนี้
ท่านเกษตรกลุ่มเกษตรกรทุกท่านแล้วก็เกษตรด้านการค้าการลงทุนด้านเศรษฐกิจนะแต่ตอนนี้ข้าวประสบปัญหาเยอะนะครับผมผม การแนวโน้มดังกล่าวที่เห็นว่า เพราะไม่มี กลไก การบริโภคภายในประเทศเนี่ย แล้วคนร้อยเอ็ดก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กินข้าวร้อยเอ็ดเราหรอกส่วนใหญ่เราก็กิน ยิ่งถ้าเราราคาผลผลิตไม่ดีเนี่ย สองแสนตันนะอันนี้ผมจะได้เล่าให้ท่านฟังเลยว่าขนข้าวไปต่างประเทศก็ดีตู้คอนเทนเนอร์ก็ดี มันก็จะเกิดการ
ค่ะส่วนโล่ก็คือจะตามมาทีหลังนะคะ มันของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเรานะคะได้ระดับ ที่หนึ่งของภาคนะ ระดับจังหวัดกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโคกธมนะคะ ค่ะ ผลผลิตที่คาดว่าจะขายให้กับทาง ค่ะกลุ่มต่อไป
ไอ้กฤษณากรเนี่ยที่ขายเมล็ดพันธุ์โดยกระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ มีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปแล้วก็มีข้าวคุณภาพ
เอาเลยความสบาย
ค่ะลำดับต่อไปเป็นการเฮ่นะคะเราได้ขายข้าวแล้วนะคะหนึ่งสอง
ต่อกันที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมสรุปสะท้อนผลชื่นชมความสำเร็จโครงการนวัตกรรมทางการศึกษาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายคันชิตวรรณชาศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชาญคำป้องรองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานจัดประชุมสรุปสะท้อนผลชื่นชมความสำเร็จโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมทางการศึกษาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมเสมาสามัคคีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางพัชรีศรีศักดิ์ภูมิผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลผู้บริหารสถานศึกษาคณะศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดครูอาจารย์นักเรียนเข้าร่วม นางพัชรีศรีสับภูมิผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลกล่าวรายงานว่าด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดำเนินการงาน Innovation for Thai Education นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารและครูพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาหรือใช้นวัตกรรมทางการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการ Innovation for Thai Education ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดมีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบสาม แห่งจากหน่วยงานทางการศึกษาทั้งในสังกัดและนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งเขตสองเขตสามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้แนวทางการดำเนินโครงการและแนวทางการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการและแต่งตั้ง supervisor team ในการนิเทศติดตามส่งเสริมและสนับสนุนช่วยเหลือสถานศึกษาให้สามารถพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาได้สามด้านได้แก่ นวัตกรรมทางการศึกษาด้านการบริหารจัดการนวัตกรรมทางการศึกษาด้านการนิเทศนวัตกรรมทางการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะตามเป้าหมายในยุทธศาสตร์ชาติสามด้านได้แก่ทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดได้คัดเลือกนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศเพื่อจะทำฐานข้อมูลนวัตกรรมทางการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีสถานศึกษาจำนวน สามสิบสาม แห่งเข้าร่วมส่งผลงานเพื่อคัดเลือกทั้งนี้นายชาญคำป้องรองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบโล่และเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูดังนี้ นวัตกรรมด้านการบริหารชนะเลิศได้แก่ นายนฤทธิ์ภูเฉลิมผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนโสภโณประชาสรรค์ชื่อนวัตกรรมการบริการจัดการโรงเรียนโสภโณประชาสรรค์สู่ความเป็นเลิศและมอบรางวัลดีเยี่ยมอีกแปดรางวัล นวัตกรรมด้านการนิเทศรางวัลชนะเลิศได้แก่นางสาวสิริยาพรเวียงสมุทรรองผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูสู่คุณภาพผู้เรียนโดยใช้การนิเทศภายในที่มีประสิทธิผลในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และรางวัลดีเยี่ยมอีก ยี่สิบเก้า รางวัล ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามสิบสาม รายยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่ง นึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ราย สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักษาหายเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด ราย กำลังรักษาอยู่ สามร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสอง ราย พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามสิบสาม ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ เดินทางมาจากต่างจังหวัด สิบสาม ราย และเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบ ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดในครอบครัวชุมชน ยี่สิบ ราย ใน แปด อำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เจ็ด ราย เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี สอง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ ห้า ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในครอบครัวชุมชน ตำบลในเมือง สอง ราย ตำบลรอบเมือง สอง ราย ตำบลดงลาน หนึ่ง ราย อำเภอเกษตรวิสัย หก ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย จังหวัดชุมพร หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่สี่ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในครอบครัวตำบลเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ หก ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร สี่ ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ สอง ราย สัมผัสใกล้ชิดจากการสัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อตำบลสะคู อำเภอหนองพอก หก ราย เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ ติดเชื้อในพื้นที่ ห้า ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในครอบครัวชุมชน ตำบลโคกสว่าง อำเภอจังหาร สี่ ราย ติดเชื้อในพื้นที่ สี่ ราย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในครอบครัว ตำบลจังหาร สอง ราย ตำบลป่าฝา สอง ราย อำเภอเสลภูมิ สอง ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ อำเภอโพชัย หนึ่ง ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ อำเภอศรีสำเร็จ หนึ่ง ราย เดินทางมาจากจังหวัดระยอง หนึ่ง ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ วันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย ผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อยสอง เป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพศชายอายุ สี่สิบเก้า ปี มีโรคประจำตัวคือโรคลิ้นหัวใจตีบ ที่อยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจัยเสี่ยงมีอาชีพขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพมหานคร วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเสลภูมิ ด้วยอาการไอแบบมีเสมหะปนเลือด เก็บตัวอย่างส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หายใจหอบเหนื่อย ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด และวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาเสียชีวิต ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวัน พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ